ก้องซดพชร์มู ก้องซดพชร์มูนะคะ
คุณคือใคร
<laughs> ดิฉันก๊อฟแก๊ปค่ะ
อุ้ยจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะเพราะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
มาเพิ่มความปังความมูค่ะที่วัดนี้เลยค่ะพี่เจิ้นค่ะ
ครับ วัดบางจากนั่นเองครับซึ่งบอกเลยนะคุณผู้ชมเพียวแก๊ป
ค่ะ
ลูกวันแค่นี้คุณผู้ชมผมมารอบที่แล้วผมได้ลาบด้วยนะ
ว้าย
ลาบบอยด้วยนะ
แต่รอบนี้คุณจะต้องได้มากขึ้น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าแบบมีเคล็ดลับเยอะมากในการมู
จริงเหรอ
นั่นก็คือหมอปลายพรายกระซิบนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะหมอ
ครับหมอ
สวัสดีค่ะ
ปลาย
ปลายสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะกับแขกรับเชิญพิเศษของเราพี่เจิ้น
สวัสดีค่ะ
เป็น FC มานานแล้ว
เออ
บอกเลยพี่แก๊ปมูรู้ตัวเองว่าปังแล้ว
ใช่
มีคนมาบอกเคล็ดลับด้วย
ใช่
อ่า
หมอปลายมาทั้งที่หมอปลายจะบอกหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ <laughs> แน่นอนไม่มีอะไรปิดเลยค่ะ
แน่นอนใช่ไหมคะ ไม่งั้นไม่ให้กลับนะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องให้หมอปลายพาทัวร์ที่วัดบางจากแห่งนี้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
งั้นไปทางไหนเดี๋ยวทางนี้ดีฝ่าทางนี้ดี
ไปทางไหนดี
ไปทางไหนดีคะ
กว่าทางนี้ดีฝ่าฮะหรือว่าเราเดิน
ไปทางนี้ดี
ไปค่ะ
ลุยน้ำไปเลยฮะ
กว่า หมอปลายในวัดสวยเนาะ
โอ้โห
สวยมากค่ะในวันนี้โอ้โห
ครับผมนะฮะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้
ค่ะ
ฮะ
เราอยู่ที่จุดไหนคะคุณหมอปลาย
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวปายจะพาเข้าไปข้างในนะคะเพื่อ
ค่ะ
ครับ
ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถือว่าเป็นที่ที่ เหมาะสมที่สุดสำหรับคนที่ต้องการจะมูเพื่อเสริมดวงหนุนดวง
อยากอ่ะ
ได้เลย
อยากใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยว
ต้องให้คุณหมอปลายพาไปเลยเนาะ
ปายพาเข้าไปข้างในค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ได้เลยครับไปครับ ครับผมครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บริเวณด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับจุดนี้คือจุดอะไรครับ
ค่ะ จุดนี้นะคะถือว่าเป็นโบสถ์นะคะข้างล่างเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาขุดค้นพบนะคะพระสารีบุตรแล้วก็พระโมคคัลลานะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่านะคะท่านมาตั้งชื่อให้ใหม่ให้จำง่ายๆก็กลายเป็นหลวงพ่อหนุนดวงกับหลวงพ่อค้ำดวงนะคะ
โอ้โห
คนก็เลยนิยมมาเพราะว่ามาขอพรแล้วได้
ครับ
นะคะ
และทีนี้ผมว่าคุณผู้ชมอยากรู้แล้ว
อยากรู้
ค่ะ
เคล็ดลับคือเคล็ดลับยังไงครับ
แล้วแต่คนไหว้แต่เคล็ดลับส่วนตัวของใบที่ไปขอแล้วใบได้ผลมากๆก็คือการสวดนะโมตัสสะทั้งหมด39จบแล้วขอพรเลย
อันนี้สามารถใช้ได้กับทุกที่ไหมครับ
ทุกที่ที่มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลา
คือไม่ต้องใช้บทสวดอื่นเลย
ใช่ค่ะนะโมตัสสะอย่างเดียวเลย
39จบแล้วก็ขอพรตามเลย
ใช่ค่ะ ขอเลย
งั้น
ศรัทธานำมาซึ่งความสำเร็จนะคะ
เรา
ค่ะ
โอ้โห
ต้องขอพรแล้วพี่โอแก๊ป
เอาเลยค่ะตามที่
มาค่ะ
ได้ฮะ
หมอปลายบอกเลยค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่ครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยคือมีองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
สง่ามากสง่ามากสวยมาก
ใช่ ค่ะ
มีเคล็ดลับการขอไหมครับ
มีอยู่แล้วค่ะ
ว้ายหมอปลาย
จริงเหรอ
<laughs> ต้องมีอยู่แล้วของชอบอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ของชอบเลย
ครับ
ตรงนี้นะคะที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นที่ที่ทำให้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเนี่ยเพราะว่ามีท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด2ปางก็คือมีภาคที่เป็นหน้ายักษ์
ครับ
ค่ะ
กับภาคที่เป็นหน้ามนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่เป็นหน้ายักษ์จะขอในเรื่องของกันศัตรู
อ๋อ
ค่ะ
กันของการพูดผีปีศาจเรื่องของการงานนะคะ ที่ต้องเป็นการแข่งแย่งกัน หรือว่าต้องทำอะไรที่มีการแข่งขัน
อืม
ให้ไหว้หน้ายักษ์
อ
อ่า
นะคะ
า
แต่ถ้ามาขอในเรื่องของความรักกับสุขภาพให้มาหน้ามนุษย์ค่ะใช่
อ๋อ
การขอต้องบอกชื่อนามสกุลแล้วก็วันเกิดของตัวเองด้วยนะคะ ท่านจะได้ให้พรได้ถูกต้อง
จะได้รู้
ครับ
ค่ะ
เนาะรู้ประวัติของเราแต่ทีนี้อยากรู้ค่ะว่าหน้ามนุษย์นี่ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ใช่ ใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะมีหลายที่ไหมคะ
ไม่ค่อยหลายที่อะค่ะ
ไม่ค่อยเนาะพี่เจิ้นเดี๋ยวเรามาขอพรดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็
ครับ ได้เลย
ค่ะ
ไปจุดอื่นกันต่อให้หมอปลายพาเคล็ดลับไปทุกที่เลยเนาะ
ได้ครับ
จ้ะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
พี่เจิ้น
ครับ
เดินไหว้มาทุกจุดละ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกสังเกตมาตลอด
ผมสงสัยมานานแล้ว
คือหมอปลายจะถือขวดน้ำหอมที่มือตลอดเวลาค่ะแล้วก็
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
ฉีดพ่นพรม องค์เทพหมอปลายค่ะบอกเลยค่ะมันคือเคล็ดลับหรือเปล่าครับบอกได้เลยค่ะ
ค่ะ อันนี้คือยิ่งกว่าเคล็ดลับอีกค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันคือวิธีการไหว้ที่มันครบทุกเขาเรียกว่า ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับการบูชานะคะแล้วก็ทำให้เราพกง่าย
ครับ ครับ
แล้วน้ำหอมเนี่ยไปตั้งชื่อให้ว่าณชาลีติ ก็คือหัวใจของพระศิวลีนะคะ
อ๋อบอกเลยนะเมื่อสักครู่นะได้กลิ่นนะยังรู้สึกว่าอยากใช้เลย
ค่ะ
มีโพรโมชันไหมครับวันนี้ครับ
มีค่ะ ต้องมีพิเศษสำหรับรายการนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำหอมณชาลิติ 2 ขวด พร้อมกับเหรียญณสาลิกามหาเศรษฐีอีก 2 เหรียญเพียงแค่ 1,998 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญไม่มีให้เช่าบูชาค่ะ ต้องมีน้ำหอมเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับบอกเลยนะครับว่าใครนี่ที่
อืม
นำไปใช้นะครับก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองด้วยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ได้สาลิกาไปอีกโอ้โฮพี่พบครับ
คุ้มมาก
อืม
ขายดิบขายดีแน่นอน
คุ้มเลยค่ะ
และอย่างที่บอกค่ะว่าน้ำหอมนี้เหมือนเป็นสื่อนะ
นะฮะ
ค่ะ
คะถึงองค์ทวยเทพทั้งหลายที่เราสักการะบูชานะคะ
ค่ะ
พกติดตัวไปวัดไหนหรือว่าไปไหว้ที่ไหนหรือว่าพก
ครับ
อืม
ไปต่างประเทศต่างจังหวัดในห้องพักพรมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
หอมมาก
ค่ะแทนธูปได้เลยค่ะ
กดรับสิทธิ์ยังไงนะฮะ
กดรับสิทธิ์ได้นะคะ ที่ดอกจันค่ะ 764 ดอกจัน 39 สี่เหลี่ยมค่ะ ดอกจัน 764 ดอกจัน 39 สี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็กดโทรออกด้วยนะคะ
โอ้โห
ครับผมนะฮะบอกเลยครับว่าใครที่อยากจะมูแบบปังๆนะครับก็สามารถมาตามรอยเราได้นะครับที่วัดบางจากนั่นเองครับแล้ว
แน่ ค่ะ
ค่ะ
ก็เคล็ดลับความปังในการขอพรนะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าน้ำหอมเนี่ยถือว่ารวมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นควันน้ำแล้วก็ดอกไม้รวมถึงกลิ่นหอมด้วยนะครับ
ใช่
ใช่
สามารถบูชาก็ได้นะครับแล้วก็ฉีดเองก็ได้เพิ่มเสน่ห์นั่นเองครับโอ้โฮวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยครับเนาะ
ค่ะ ใช
ปัง่แน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหมอปลายมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่
วันหลังเราต้องเจอ
ครับขอบคุณ
ะ
กันอีกนะคะ
มากครับ
ค่
ต้องเจออีกนะ
โอ้โหได้เคล็ดลับเยอะมากวันนี้ค่ะก้องซดพชร์มูของเราต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ะยินดีค่ะ ค่ะ
หอมมากคนซะหน่อยชบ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  ก้องซด พชร์มู